เรื่องกรณีพื้นที่พิพาทคราดลูกหอยแครงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อ่าวบ้านดอนเนี่ยนะฮะทางคุณสุทธิพงษ์คล้ายอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้มีการประชุมกับทางส่วนราชการผู้แทนชาวประมงพื้นบ้านผู้เลี้ยงหอยพ่อค้ารับซื้อลูกพันธุ์หอยแครงเพื่อที่จะมาหาทางแก้ไขปัญหาการเก็บลูกพันธุ์หอยแครงกันในพื้นที่อ่าวบ้านดอนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะมีความขัดแย้งรุนแรงขึ้นครับระหว่างชาวประมงพื้นบ้านที่เก็บหาลูกพันธุ์หอยแครงกับทางผู้ประกอบการเลี้ยงหอยแครงในอ่าวบ้านดอนก็ประชุมกันเนี่ยนะครับในที่ประชุมขอร้องให้พ่อค้าหยุดรับซื้อลูกพันธุ์หอยแครงไปก่อนสัก3วันเพื่อที่จะได้หาข้อยุติให้มีความชัดเจนและก็จะได้มีความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะซึ่งบรรยากาศในพื้นที่บริเวณอ่าวบ้านดอนล่าสุดเนี่ยนะครับที่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินเนี่ยพื้นที่พิพาทตอนกลางวันท้องทะเลสงบก็ไม่มีนะครับกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านที่ออกไปเก็บหาลูกพันธุ์หอยแครงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจฉลามขาวของทช.เนี่ยออกตรวจตราป้องกันเหตุด้วยส่วนในพื้นที่ตำบลบางชนะแล้วก็ตำบลคลองฉนากที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพบว่ายังคงมีบ้างที่ออกมาเก็บลูกพันธุ์หอยแครงนะครับส่วนกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านจำนวนหนึ่งที่ออกเก็บลูกพันธุ์หอยแครงอยู่นะครับก็มีอยู่เหมือนกันอย่างที่บอกแต่ว่ามัน
ค่ะ
น้อยกว่าทุกวันที่ผ่านมานะครับโดยกลุ่มนี้เขาบอกว่าเก็บหาลูกพันธุ์หอยแครงเนี่ยไปปล่อยในคอกที่ได้รับอนุญาตแล้วจากในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปกลุ่มเรือลากหอยจำนวนสัก 5-6 ลำได้นี่คุณผู้ชมบรรทุกลักษณะคล้ายกับลูกพันธุ์หอยแครงมาเต็มลำเรือเลยนะฮะมาจากทางปากคลองลีเล็ดมุ่งหน้าไปยังบ้านนายทุนรายหนึ่งในพื้นที่บอกแบบนั้นนะเป็นข้อมูลมาก็เลยส่งคลิปนี้แหละครับให้กับผู้สื่อข่าวเอามานำเสนอต่อถ่ายไว้ช่วงประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ
อืม
บอกว่ามุ่งหน้าไปที่บ้านนายทุน